ก็สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับในช่องทาง YouTube ของเรานะครับ ช่องเดินทางสบายสไตล์ปิเตอร์ครับวันนี้เรามีนัดลูกค้าที่ลาดพร้าว 27 นะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับ วันนี้ก็ถือว่า เช้ามาก็ได้เรื่องได้ราวแล้วครึ้มซะแล้วนะครับวันนี้ฝนก็ ตกเพิ่งหยุดไปนะครับปล่อยๆนะครับไม่ได้แรงมากมายนะครับวันนี้ถือว่าอากาศดีนะครับ ช่วงนี้ก็ กำลังนะฮะเราไฟเขียวครับติดไฟแดงอยู่ครับตรงลาดพร้าว 64 นะฮะ ก็ไปทางที่ลาดพร้าว 27 ต้องไปกลับรถตรงสี่แยกลาดพร้าวนะครับช่วงไฟเขียวจะกลับได้นะครับ อ่ะ โอเคครับเพื่อนไฟเขียวแล้วไป let's go ครับผมวันนี้ก็รู้สึกว่ารถจะติดกว่าปกตินะครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะ ไม่แน่ใจว่าติดอะไรนะครับถือว่าถ้าติดตรงนี้ไปถึงแยกสี่แยก ไฟแดงตรงสี่แยกลาดพร้าวถือว่าไกลพอสมควรนะถือว่าติดผิดปกติครับ นะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยๆเคลื่อนตัวไปช้าๆนะครับตามจังหวะ ของรถนะครับนี่ก็ถือว่า ยังพอมีเวลาอยู่ครับเวลาที่เรานัดลูกค้าไว้ไม่9 โมงถึง 10 โมงครับก็ยังไม่เกินเวลาครับเราพยายามไปให้ตรงเวลานะครับ นี่ก็ กลับรถนะฮะ ก็ ไป ไม่มีที่ไม่มีรถมากลับแล้วครับเดี๋ยวเราเดินหน้าต่อไป ครับ ไป let's go เดินหน้าต่อ ครับวันนี้เรากลับรถมาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เราก็จะเข้าไปที่ ลาดพร้าว 27 นะครับข้างหน้านี่ครับ เข้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่คอนโดนะฮะ ตึกในสุดขวามือสีน้ำตาลนะที่เราเห็นนะ ถึงครับ มาเช็คแอร์ครับ
ช่างแอร์
ใช่ครับ
ห้องไหน
เดี๋ยวเขาจอดรถก่อนได้ไหมจอดฝั่งนี้เดี๋ยวผมบอก
เดี๋ยวไปจอดก่อนนะ
ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราถึงเป้าหมายแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จอดรถด้านซ้ายมือนี่ครับ ดูรถก่อนนะครับ เพราะว่าคอนโดนี้ปูนค่อนข้างใหญ่ อ่ะโอเคครับเพื่อน เดี๋ยวดูรายละเอียดในคลิปต่อไปนะครับ